นายกเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่นครพนม สกลนคร แล้วก็อุดรธานีจะไป สาม วัน สิบเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
สิบเก้า นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางไปที่นครพนมเนี่ยวันนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วย ทีนี้เนี่ยประเด็นที่น่าสนใจคือนายกบอกเมื่อวานนี้นะคะได้รับประทานอาหารเย็นกับทั้งผู้นำเหล่าทัพนะคะ ก็มีการพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการอารักขาราชวงศ์และบุคคลสำคัญ ซึ่งนายกเน้นว่าจะต้องมีการยกระดับ เพราะเรื่องนี้ต้องทำให้ถูกต้องนะคะ ไปฟังกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ได้ไปทานข้าวกับท่านผบทั้งสามเหล่าทัพ แล้วก็รวมถึงท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็ท่านเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็มี ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับก็มีการ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราจะมีการพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอ นะครับมีการเรื่องพูดคุยกันเรื่องพัฒนากองทัพนะครับท่านมีข้อกังวลใจอะไร นะครับเราก็จะมีการพูดคุยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รักษาพระราชวงศ์หรือบุคคลสำคัญต่างๆก็มีการเน้นย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับต้องให้ความถูกต้องนะครับโดยที่ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน นะครับซึ่งก็เห็นตรงกันหมดนะครับแล้วก็มีการเรื่อง พูดคุยกันเรื่องของสวัสดิการของทหาร นะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านทราบ
เนี่ยนะคะคือแน่นอนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถวายความปลอดภัยแด่ราชวงศ์แล้วก็บุคคลสำคัญแล้วก็สิ่งที่นายกพูดว่าคือมันต้องทำให้ถูกต้องมันมีกฎหมายต่างๆนานานะคะแล้วก็คือจะไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนและทุกคนก็เห็นตรงกัน
ใช่ อืม ค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ
ใช่สัปดาห์ที่แล้วในสภาก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นญัตติด่วนนะคะไหนๆพูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้จะเริ่มไปที่นครพนมกันก่อนออกเดินทางกันไปตั้งแต่ช่วงเช้าเราไปติดตามบรรยากาศสดจากคุณสุพรทิพย์เทพจันตาค่ะเชิญค่ะคุณสุพรทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ด่านศุลกากรนครพนมนะคะซึ่งที่นี่จะเป็นบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนายกเศรษฐานะคะใช้วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์อีกหนึ่งวันเป็นสามวันก็มีการลงพื้นที่นะคะภาคอีสานตอนบนนครพนมสกลนครแล้วก็อุดรธานีเพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวนะคะยกระดับสนามบินรวมถึงแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในอีสานตอนบนค่ะ ค่ะวันนี้นายเศรษฐา ทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เดินทางมาที่จังหวัดนครพนมนะคะโดยใช้สามวัน สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะจะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดภาคอีสานตอนบนในจังหวัดนครพนมวันนี้สกลนครแล้วก็อุดรธานีนะคะก็เพื่อติดตามโครงการสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลวันนี้นครพนมนะคะนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาด้วยรถตู้เอาผาดสีดำทะเบียนหนึ่งขอไข่สสราแปดเจ็ดกรุงเทพนะคะมีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรวมถึงนางมณพรเจริญศรีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นสสเขตสองนครพนมพรรคเพื่อไทยนะคะเจ้าของพื้นที่ ร่วมคณะมาตรวจราชการด้วยค่ะขณะนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้ติดตามด่านศุลกากรจังหวัดนครพนมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามอำเภออาจสามารถนครพนมนะคะก็ติดตามเกี่ยวกับการเรื่องของส่งออกพื้นที่ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จหรือว่า one stop service นะคะให้มีการพิจารณาแล้วก็พัฒนาด่านศุลกากรแห่งนี้เพื่อที่จะเพิ่มการมูลค่านะคะการนำเข้าส่งออกให้มากขึ้นนะคะรวมถึงการขยายเชื่อมต่อการเดินทางนะคะรถถนนเชื่อมศูนย์ซ่อมอากาศยานแล้วก็ศูนย์กลางการค้าส่งชายแดนนะคะ แล้วก็มีการเชื่อมทางหลวงต่างๆเส้นทางต่างๆด้วยหมายเลขสองหนึ่งสองอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมด้วยค่ะโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าให้ทุกท่านใส่ใจแล้วก็ระลึกถึงพื้นที่ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยคือที่นครพนมก็มีการผ่านทั้งสงครามและความไม่สงบมาอย่างมากค่ะก็นายกนะคะย้ำว่าถ้าไม่มีสันติภาพการค้าการลงทุนก็จะไม่ตามมาจึงอยากให้ ระลึกถึง ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาด้วยแล้วก็ขอให้เร่งรัดการแก้ไขปัญหาปรับปรุงต่างๆให้เกิดความรวดเร็วเพิ่มมูลค่าการค้าแล้วก็ควบคู่กับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะคะยืนยันว่าไม่มีอะไรที่ไม่สามารถทำได้ทั้งนี้ก็จะสนับสนุนให้พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับการ เพิ่มเศรษฐกิจให้กับ ประเทศด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเน้นในเรื่องของสันติภาพสิทธิเสรีภาพแล้วก็รับฟังความคิดเห็นต่างด้วยค่ะส่วนในจุดแรกที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปนะคะเมื่อช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายกก็ได้เยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนามค่ะอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์นะคะหมู่บ้านนาจอกที่ จังหวัดนครพนมนี่แหละค่ะโดยประธานสมาคมเวียดนามแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคม สมาชิกนะคะสมาคมได้แต่งกายชุดสวยค่ะชุดประจำของเวียดนามนั่นก็คือชุดอ่าวหยายนะคะสีเหลืองนวลสดใสมารอต้อนรับนายกรัฐมนตรีและก็คณะค่ะโดยนายกได้ ปลูกต้นกันเกลาด้วยนะคะเป็นไม้มงคลที่สื่อถึงความหมาย ป้องกันสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายไม่ให้มาทำอันตรายได้นะคะแล้วก็ประชุมติดตามความคืบหน้าการแหล่งท่องเที่ยวในส่วนของอนุสรณ์สถานโฮจิมินห์นะคะก็ทราบว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประมาณปีละ เก้าหมื่น คนนายกก็อยากให้เพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น คนต่อปีนะคะก็ถือว่าในส่วนของนครพนมมีจุดได้เปรียบก็คือใกล้กับสนามบินแล้วก็มีด่านศุลกากรด้วยนายกรัฐมนตรีอยากที่จะพัฒนาให้มีการยกระดับสนามบินนครพนมนะคะให้เป็นสนามบินนานาชาติเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็หากมีนโยบายฟรีวีซ่านะคะวีซ่าฟรีที่จะในภูมิภาคอาเซียนก็จะมาทั้งเวียดนามไทยแล้วก็พื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยเพื่อจะท่องเที่ยวแล้วก็สนับสนุนให้มีการค้าการลงทุน ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะก็ไปฟังนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะว่า ใส่ใจในพื้นที่มากน้อยแค่ไหนเพราะว่านายกยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเมืองรองแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่นครพนมไม่ได้มาเพื่อที่จะใส่เงินลงไปอย่างเดียวแต่มาด้วยความใส่ใจค่ะไปฟังนายกกันค่ะ
จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดเป็นจังหวัดเป็นจังหวัดเมืองรองหลัก ซึ่งทางท่านสสเองนะครับท่านผู้พิพากษาเองก็พยายาม ผลักดัน ให้มีศักยภาพสูงขึ้นโดยตลอด นะครับก็ก็หวังว่าวันหนึ่งในในอนาคตอันใกล้ถ้าเกิดเรื่องของการที่เราสนับสนุนให้ นครพนมเป็นเมืองรองเป็นท่องเที่ยวที่มีเชิงวัฒนธรรมได้อย่างสูงขึ้นเนี่ยก็จะยกระดับของสนามบินให้เป็นสนามบินอินเตอร์ได้ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนชาวเวียดนาม นะครับบินเข้ามาในที่นี้ได้อีกนะครับเสริมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าเป็นเรื่องของการดูแลทางด้านการท่องเที่ยวเรื่องของการค้า
ซึ่งขณะนี้นายกรัฐมนตรีได้พักรับประทานอาหารกลางวันที่ด่านศุลกากรนครพนมแห่งนี้นะคะส่วนช่วงบ่ายนั้นจะไปหารือแผนพัฒนาและแก้ปัญหาจังหวัดนครพนมที่หอประชุมมหาวิทยาลัยนครพนมค่ะจะมีการพิจารณาแผนงานและโครงการต่างๆที่ขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลเช่นเรื่องของการ สร้างโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมและบริหารจัดการน้ำนะคะยกระดับเมืองรองเป็นเมืองหลัก Medical and Wellness Hub นะคะและการท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนคุณธรรมบ้านท่าเรือนะคะรวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอท็อป ด้วยนายกรัฐมนตรีก็จะมีการลงพื้นที่นะคะในช่วงเย็นวันนี้จะไปที่ตลาดเทศบาลนครสกลนครนะคะเพื่อที่จะรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนแล้วก็ร่วมติดตามแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่สกลนครในช่วงเย็นด้วยและนี่คือความเคลื่อนไหวในช่วงเช้าและช่วงบ่ายที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณสุพรทิพย์เทพจันตาเกาะติดภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้ไปสกลนคร
ใช่
พรุ่งนี้ไปสักการะพระธาตุเชิงชุมก็ยังอยู่ที่สกลนครนะคะ แล้ววันจันทร์เนี่ยวันที่ สิบเก้า จะไปอุดรธานีนะคะ
อืม
ก็จะไปตาม เรื่องของการมอบ สัญญาเช่าที่ราชพัสดุในโครงการหนองวัวซอโมเดลด้วยนะคะ นี่ก็มีภารกิจเยอะเลย
ภารกิจ ภารกิจแน่น ๆ นะคะสามวันเต็ม
ใช่ค่ะ